มาแล้วจ้ามาแล้วสาวหนองคายมาแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาไหนมันไปหวานมาเอาแนวขี้คร้านไปไว้สิด่าผัวพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาตามคำขอนะจ๊ะมื้อนี้สาวหนองคายจะมาเล่าเอ่อเล่าประสบการณ์หรือบอกชื่อปลาเป็นภาษาอีสานบ้านสาวหนองคายนะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะจ๊ะเนาะปลาชนิดแรกก็คือ ปลาหมอนา
ปลาเค็ง
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเสียม
ปลากระดี
ปลาขี้เดิด
ปลาช่อน
ปลาค่อ
ปลาไหล
เอียน
ปลาขะแยง
ปลาคะแงง
ปลาหมอช้างเหยียบ
ปลากา
ปลากระสูบ
ปลาสูด
ปลาแป้นแก้ว
ปลาคาบของ
ปลากระจก
ปลาขาว
ค่ะมาฟังอีกเทื่อนึงนะจ๊ะว่าอ่าชื่อปลาเป็นภาษาอีสาน เขาบอกว่าจังไหนแน่นะจ๊ะปลาหมอนา บ้านสาวหนองคายเอิ้นปลาเข็ง ปลาเนื้ออ่อน เอิ้นปลาเสี้ยม ปลากระดี เอิ้นปลากี้เดิด ปลาช่อน เอิ้นปลาค่อ ปลาไหล เอิ้นเอียน ปลากระแงง ปลากระแยง ปลาหมอช้างเหยียบ เอิ้นปลากา ปลากระสูบ เอิ้นปลาสูด ปลาแป้นแก้ว เอิ้นปลาคาบของ ปลากระจก เอิ้นปลาขาวจ้าอีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs>